ครับผมเฮ็ดว่าวไว้ตัวหนึ่งนะครับ เพื่อสิแล่นลมเบานะครับลมฮ้อนนะครับ เฮ็ดปีกอ่อนจังน้อยนะครับผมเฮ็ดปีกอ่อน ล่างก็อ่อนนะครับน้ำหนักหน่อย เพื่อสิแล่นลมเบานะครับใส่สีหวานแหววจังน้อย นะครับ นี่มาติดต่อกันอีก จักรอบหนึ่ง เมื่อวานนี้เฮ็ดในหนองบาทนะครับเมื่อวานเมื่อก่อน เมื่อนี้สิมาเฮ็ดสองห้องนะครับสองห้องสำหรับแล่นลมเบา นะครับเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เห็นสีเขียวนะครับเป็นสีเขียว ติดตัด แต่งเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อความสวยงามนะครับเป็นสีเขียว เสร็จแล้วนะครับ ปีกสองเมตรนะครับ หวานแหววว่าพี่น้องนะครับหวานแหววครับ ปีกสองเมตรนะครับ สีหวานแหววเลยพี่น้อง สองเมตรนะครับ ช่วงเช้านะครับ พ่อ มีลมบนน้อยๆนะครับได้เอา ตัวเห็ดเดียว เมื่อวานนะครับมาทดสอบมึง นะครับก็มีลมบนพ่อได้แลนอยู่พี่น้องนะครับ ลมบนพอได้วิ่งนะครับพ่อได้แลนอยู่แต่ว่าสนุนี่บ่ดังดอกเพราะว่ามันคอยแห้งนะครับ ต้องเบาอีหลีครับต้องวาวเบาอีหลีจึงสามารถติดติดลมได้นะครับ เพราะตัวนี้ปีกสองเมตรนะครับปีกสองเมตร แล้วก็เบา นะครับประมาณห้าขีดนะครับทั้งร่วมสนุนี่ห้าขีดนะครับเบาตัวนี้ ปีกสองเมตรก็ถือว่าเบาคักเตออยู่ด้วยพี่น้องนะครับห้าขีด สามารถที่อยู่แบบนิ่งๆหมายถึงว่าลมบ่หลายนะครับนิ่งๆ ลมบ่หลายสนูก็บ่ดังนะครับสนูดังคือคือคืออยู่ในในครับผมเฮ็ดให้ขึ้นง่ายนะครับให้ขึ้นง่ายแล้วให้ติดลมง่ายนะครับ เฮ็ดปีกอ่อนน้ำหนักหน่อย นะครับไอ้ตัวเขียวนะครับตัวเขียว น้ำหนักหน่อยๆนะครับปล่อยเสือกกับบ่หลายไปไหน แต่ก็ติดลมอยู่ ผมที่ปล่อยไปจากระยะก่อนนะครับให้มัน เบิ่ง ลักษณะอาการว่ามันที่สามารถติดลมได้โดนระดับซ้ำใดนะครับเบิ่งลมข้างบนซ้ำใดนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่าผ่านแล้วล่ะครับ แต่ว่า ลมแห้งนี่บ่หัวที่เป็นไดนะครับนี่ลมเบาธรรมดา สนูดังค่อยๆนะครับ นี่ก็พอได้อยู่ ดังค่อยๆนะครับสนูดังค่อยๆ แต่จะนิ่งไว้นิดนึงนะครับเพราะว่าผม บ่ได้ทวงหยังเลยนะครับบ่ได้ทวงหยังเลย พวกไทยพวกหยังเฮ็ดปกติธรรมดา ไทยบ่ได้ทวงบ่ได้หยังนะครับ ปล่อยง่ายคือให้สามารถอยู่อากาศได้โดนที่สุดนะครับ แอมันเบาน้ำหนักเบา สามารถเล่นลมฮ้อนได้นะครับแต่ว่าลมก็อยู่ทางทิศตะวันตกนะครับตรงอยู่เด้ ลมตรงทิศนะครับช่วงนี้ยามเช้านะครับลมตรงทิศ ปกตินะครับบ่ได้เปลี่ยนแปลงอหย่างนะครับ ปกติเลยนะครับยามเช้า ก็ถือว่า พอได้อยู่ครับพอได้อยู่ยามเช้าพอได้เทศอยู่ นะครับเบาเทศมายามเช้าเนี่ยพี่น้องที่เฮ็ดแล้วบ่ได้เทศเนี่ยยามเช้าลองมึงครับพอมีลมอยู่ พอได้อยู่นะครับ แต่กลางคืนนี่บ่มีเลยนะครับเมื่อคืนผมก็ลองแล้วบ่มีนะครับสนูบ่ดังมิดซีรีก็ถือว่าโอเคแล้วครับผ่านแล้วนะครับผมเฮ็ดแล้วเรียบร้อยแล้วก็ลองทดสอบเทสให้เรียบร้อย นะครับสำหรับตัวนี้นะครับเบาๆนะครับเบาแห้งสนูดังค่อยๆค่อยๆบ่ได้ยินแทบจะบ่ได้ยินเลยนะครับ ลมเบาๆนะครับตอนเช้า ครับลองเอาขึ้นเบิ่งนะครับถือว่าโอเคแล้วล่ะ นะครับลมเบาๆตอนเช้านะครับเบาแห้งนะครับลมเบาแห้ง แต่ว่าเบาๆเบาๆอีหลีนี่ครับบ่สามารถที่อยู่อากาศได้นะครับ ต้องเบาเบา ลมเบาๆตอนเช้านะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับผมติปล่อยไว้จักระยะหนึ่งสักก่อนนะครับว่ามันสิสามารถที่อยู่อากาศได้โดนส่ำใดนะครับ ผมเฮ็ดปีกปีกอ่อนปีกอ่อนดั้งอ่อน คืออ่อนทั้งตัวเลยนะครับ เพราะว่าผมอยากให้มันเล่นลมเบาได้ นะครับเพราะว่าช่วงนี้อากาศมันบ่ค่อยคือเก่านะครับลมบ่คือเก่านะครับลมเบา บางนะครับลมสองหรือสามนี่ก็สามนี่น่าจะดูอยู่ได้นะครับ กาว่าเอาประมาณนี้เลยนะครับเพราะว่าต้องให้มันสามารถเล่นลมเบาได้เพราะช่วง ลมร้อนน่ะมันบ่บ่แห้งปานใดนะครับ ถือว่าโอเคแล้วนะครับถือว่าผ่านแล้วนะครับตัวเขียวนะครับ ครับผมสิลองใส่เสือกอีกจัก ตั้งหนึ่งนะครับ ตั้งนี่ก็อยู่ประมาณจักร้อยเมตรนะครับผมใส่ขึ้นไปแล้วตั้งหนึ่ง ผมจะลองว่ามันจะอยู่อากาศได้โดนซ้ำใดนะครับ ว่าช่วงเช้านี้ ถือว่ามีลมอยู่นะครับถือว่ามีลมอยู่ แล้วก็ ว่าวก็บ่ถือว่าตึงวันไหนนะครับ ผมจะลองเอาเสือกอีกหนึ่งตั้งนะครับนี่ซ้ำกันนะครับตั้งหนึ่งขึ้นไปแล้วเรียบร้อย เสียเอาตั้งนี้อีกตั้งตั้งหนึ่งนะครับ เพื่ออยากหูว่า ลมกลางเว้นนี่ ถ้าเอาใส่เสือกยาวนี่มันสิเป็นจังไดมันสิสามารถอยู่อากาศได้โดนส่ำใดนะครับเสือกก็บ่ถือว่าตึงปานใดนะครับแต่ว่าก็พอได้อยู่ นะครับสนุก็ลั่นน้อยๆนะครับดังบ่แห้งนะครับสนุดังบ่แห้ง ดื้อๆๆอยู่ธรรมดาแต่ว่าบ่บ่แห้งนะครับ เป็นข้างๆอยู่นะครับเสียงสนุ บ่ถือว่าดังแห้งนะครับข้างๆอยู่ แต่ก็คิดว่าที่ลองเบิ่งเอาใส่เสือกสองตั้งเบิ่งนะครับว่ามันที่อยู่อากาศได้โดนส่ำใดนะครับ สำหรับวาล์วตัวนี้ครับ ผมเฮ็ดแล้วนะครับเบาแห้งนะครับห้าขีด ใส่สนุแล้วเป็นห้าขีดพอดีห้าขีดกว่าๆนิดๆนะครับ เอาปีกสองเมตรนะครับเชือกม้วนที่สองนะครับ ปล่อยสิปล่อยออกให้มันเป็นสองม้วนเลยนะครับสอง สองตั้งเลยนะครับ มันจะเป็น ที่สามารถอยู่อากาศได้โดนบ่ นะครับ โอ้ยขับเลี้ยวบ่เห็นแล้วมันไกลโพด หิมฮีเลยครับเป็นหน่อยครับ ครับสรุปแล้วว่า ถึงแม้เขาจะปล่อยเสือกเงาซ้ำใดก็สร้างนะครับถ้าว่ามันติดลมแล้วมันก็จะอยู่ๆแค่นั้นนะครับ ซ้ำเฮ็ดให้เสือกมันยาวไปซื่อนะครับ ลมบนมันมีซ้ำใดวาวมันก็อยู่อยู่ ระดับแค่นั้นนะครับบ่บ่มีการว่าสิขึ้นสูงไปอีกนะครับ ซ้ำเก่านะครับถึงผมสิปล่อยเสือกสองเส้น ต่อกัน ก็มีค่าซ้ำเก่านะครับเพราะว่าระดับลมมันมีอยู่ซ้ำนั้นนะครับวาวที่อยู่ อยู่ ระดับเก่านะครับบ่ได้เปลี่ยนแปลงอย่างเลยนะครับ สรุปแล้วก็บ่มีผลนะครับ <laughs> ปล่อยเสือก สองตั้งก็บ่มีผลนะครับ เบิ่งวาวทั้งฟ้านะครับเสือก ลอยไปเลยครับ โอ้นชั่วที่ขึ้นไป ระดับวาวอยู่ซ้ำใดระดับลมอยู่ซ้ำใดวาวก็บ่มีผลอีหยังนะครับ เพราะว่าระดับลมสูงซ้ำใดมีซ้ำใดวาวก็อยู่แค่นั้นนะครับที่บ่ขึ้นไปสูงกว่านั้นอีกนะครับ ครับเสร็จแล้วกับภารกิจตอนเช้านะครับ ปล่อยเรียบร้อยแล้วนะครับที่ปล่อยไว้ว่า อ่าลมบน มันที่อยู่ฮอดตอนใดนะครับ แล้วก็ลมบนมันสิเบิดตอนใด นะครับเบิ้งที่ผมปล่อยไว้คือเสือกสองตั้งนะครับเสือกสองตั้งนะครับเบา ปีกสองเมตรนะครับปีกสองเมตรเบา นะครับน้ำหนักห้าขีดนะครับร่วมสนุแล้วนะครับห้าขีด นะครับเบิ้งว่ามันที่ อ่าถึงจากโมงนะครับ ขอบคุณทุกสถานที่ขอบคุณสุหมองสุบอนนะครับที่เก็บบรรยากาศช่วงสุดท้ายมาต่อท้ายคลิปไปพี่น้องเบิ้ง นะครับในช่วงสุดท้ายของคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามช่องอีสานคึดฮอด พี่น้องบ้านเฮานะครับที่ให้การติดตามทุกท่านทุกคนนะครับขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องหลายหม่องหลายบอน นะครับคลิปนี้เอาไว้สำหรับสักก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ